ก็สวัสดีครับผมเจอชื่อหลีอยู่ใน map ตกปลาวิญญาณครับก็มา Roblox จีนนะครับ อันนี้เรามามาสอนกันเรื่องการกิจกรรมของ จีนกันนะครับผมกิจกรรมจีนนะ อันนี้ผมได้คารถปลาครับรถปลาแล้วมันจะเพิ่มอะไรครับ เพิ่ม boost level หรือ boost บาร์อีพีฟีคือปลาเลยครับ มาตรการเพิ่มขึ้นครับ หรือเราจะเล่น อี พี ก็ได้ซื้อรถมาเป็นแปดร้อยครับแปดร้อยล้านครับโอเค นี่วิธีเล่นยังไงครับ ถ้าถ้าใครมีหยกของเงินเนี้ย เยอะที่สุดก็ต้องคุยกับตรง อย่างนี้ก็กดตรงมือไปก่อนครับ แล้วก็คุยกับเขาแล้วก็โอ้ภาษาอังกฤษเยอะครับ แน่นอนว่าเราต้องกดอ่านอันแรกครับ พอเรามีเยอะปุ๊บเราจะได้ของมาครับ ของใหม่แล้วก็ skill ครับ โอเคไป โอกาสได้เบ็ดไหมก็ได้นะครับ โอกาสก็มี โอเค skill ที่ auto ครับโอเค ก็ได้เยอะไหมก็ส่วนตัวที่ฟาร์มมา ที่ฟาร์มยังไงครับโอเคให้เรากด map ไป กดอันที่สองนะ map แล้วก็เรียกว่า map นะครับ map ตกเนื้อ map นี้ใหม่ครับโอเค วิธีฟาร์มมันก็เหมือนเดิมครับ แต่ถ้าต้องใช้แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปดครับ แต่ถ้าใครที่เล่นอันแรกมาผมก็ เล่นเรียบร้อยแล้วเก็บเรียบร้อยแล้ว ของเยอะไหมก็เยอะครับเนี่ยดูครับน้ำยาเพิ่ม skill แต่เขาแต่เขาอัปเดตให้ปาเป็นลด ลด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 การใช้ skill ครับ คือเพิ่มแบบใช้ skill ต่อเนื่องได้ครับ กับระเบิดนี้ก็มีครับโอเค แต่ skill ที่อัปเดตเอาใหม่คืออะไรครับ ขอดูแป๊บนึง ไอ้พวกนี้มันต้องปลดล็อกเลเวลกับพวกปลดล็อก อันนี้ไม่นะครับ ไม่ขึ้น โอเค นี่ผมจะใช้ตัว skill ของตัว ตู้สอดซานครับ นี่ตู้สอดซาน ลูกกิ้งกับตู้สานประตูเปิดแล้วก็ประตูปิดครับ ใช้ skill พ่อมันนะครับโอเค มาอันนี้ได้ใครได้รางวัลพิเศษมาครับ โอเคเริ่มมันเลย อันนี้คือ อีเวนต์ใหม่นะอีเวนต์ที่มันถ้าใครถ้าใครพลาดไปก็ แล้วก็ใส่ไปเลยครับมาอันนี้ใส่ไม่ได้เต็ม เอาออกไปก่อนครับ คือ skill ผมได้มาผมถูกกินนะมาครับ เก็บเลยครับนี่เงินกับ skill หนึ่งล้านสองล้านสิบห้าหมื่นเรื่องครับ เกมนี้เหมาะกับครับเหมาะกับ เหมาะกับลุงแล้วก็เหมาะกับแล้วก็บอกกับ ตัวเสียงของพ่อของไอ้ตัวหัวแดงครับตัวเป็นฟ้าครับ ถ้ากินไม่ตายแล้วรับไป skill skill ความสามารถอะไรเดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็ทำอยู่กับ skill ผมดูกันว่าคิดมากครับมันนานแล้วหลายข้ามแต่แต่ผมยังไม่ได้เอาแต่ไม่ได้นะ เสียตังค์เรียบร้อยครับอันนี้สองพันต้องใช้เงิน ต้องใช้เหรียญอันนี้ครับเหรียญทองนะแต่ผมไม่หมื่นครับคือดูโฆษณาแหละแต่ส่วนใหญ่ผมจะเก็บเอาซื้อไปเดินพาร์ทเอาครับโอเค เบส ถ้าเบสใครที่ว่าโดน ข้ามไปก็รู้ว่าเบสของสามารถอะไรก็ไปดูเอาไว้ครับ แต่ผมได้เบสจีนมานานแล้วอันนี้เขาจะอัปเดตแบตผ่านน่าจะเป็นไปเรื่องพาร์ทครับ ต้องรอครับมันใช้ตั้งห้าหมื่นนะครับแต่ถ้าคุณเติมก็สามก็มันได้สามสามหมื่นห้าพันครับโอเค มาก็เลยเห็นดู แต่ขอคุยกับเขาก่อน คุยกับเสื้อเขียวครับ คุยอย่างแรกก่อนเลยแล้วก็กด skill คริสต์มาส
阿表圣诞快乐哦！
skill ใหม่ ถ้าเต็มก็น้ำเหม็นแรงอีกครับ โอเค แล้วก็กดอันแรกเลยครับ ฟาร์มไป กดอันที่สองครับ จากห้าร้อยเรือสี่ห้าครับคือห้าสิบสองครับ ก็มาขึ้นโอเค ก็ฟาร์มไปเลยครับ แล้วก็กดอันแรกไปก็คุยอันแล้วก็กดอันที่สองครับ ต้องใช้ skill ว่าอันที่สองนะครับหรือถ้าคุณอยากฟาร์มก็ฟาร์มดาราเบลอะ
阿表圣诞快乐哦！
ฟาร์มแป๊บเดียวก็ได้ เราต้องกดกับมือให้ทันนะ อันที่สอง อันที่สองอย่างเดียวโอเค กด skill ไป หรือถ้าถ้าคุณอยากฟาร์มหยกให้เยอะๆสุดคือเหมือนเดิมครับคือ คุณต้องเดินแบบ โอเคปลาที่ผมได้ก็น่าจะเป็นปลาหก นี่แหละ โอเค สิบตัวเนี่ยผมเนี่ยอันนี้ผมเล่นมาเยอะก็ต้องเนี่ยจะได้ปลาเยอะหน่อย ขายก็ได้ครับได้เงินมากลับมาครับ โอเคให้เดินตรงนี้นะ ตรงเขตนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ปุ๊บเราก็ตกได้ง่ายขึ้นครับ โอเคครับตรงนี้ง่ายอยู่แล้ว ถ้าคุณอยากฟาร์มหยกแบบไวๆของพี่นะอันนี้ จะข้ามไปครับถ้าเราไม่คุยกับเขาแน่นอน ให้คุณอันแรกนะและคุณอันแรกเสร็จก็ตกตรงนี้เลย หรือถ้าคุณอยากไวๆก็ กดอย่างนี้ได้ครับ อันที่สองก็ตกปลาได้แค่นี้เลยครับ ก็ได้หยกอันนี้อันนี้อันนี้คือวิธีการฟาร์มหยกครับ หยกนี้หรือคุณจะเติมก็ได้ ถ้าคุณจะจะเติมหนึ่งมึงก็ต้องที่ห้าพันครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเก็บไว้ก่อนครับโอเคก็มีแค่นี้แหละครับการการฟาร์มหยกครับการฟาร์มหยกกันกินครับโอเคก็ฝากกด subscribe กดแชร์ครับนี่เราไว้ก่อนสวัสดีครับ